สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหา กินหาอยากอีกคือเก่าล่ะพี่น้องยุ่งหลายคัก ขุดจีนูนพี่น้องน้ำปลาย่าง หมานบ่หมานก็มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องมากันสองคน โอ้ยยุ่งหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มากับ ขอกันกับต้น ไม้ละล่ะพี่น้อง มันบ่มันก็มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง มีจีนูนอยู่บ่ล่ะไสคือจังบ่เห็นตัวจีนูน หึ ตัวแรกก็บ่ ตัวแรกก็ฟ้าวไปแล้วบ่พี่น้อง บ่เห็นอีหลีตัวละ
ยังก็เฮ้อ
บ่เห็น ตัวแรกก็บ่แหกหมานซำดอกพี่น้อง ผม ควายก็คือจังควายใหม่ๆอยู่ ก็คือบ่มีจีนูน ควายนี่ฟ้าวอีกบ่นี่ นี่ควายจีนูน อ้าวบ่ฟ้าวดอกนี่ได้ล่ะ จีนูนตัวบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่น จีนูนใหญ่ มันมีหมูอีกบ่ ได้ละตัวหนึ่งตัวสอง อุ้ย อืมตัวเที่ยสาม อีกสามตัวสำนันบ่
ในโพนนี่ว่าแต่สิมีบ่มี
ดินกะสีเหนียวเหนียวเนาะ ตัวนี้กินโน่นหน่อยกินโน่นคัง
กินนู่นหน่อยวะ
กินโน่นคังกินโน่นโตแดงๆน่ะนะ เอาไปหาควายมาอีกพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศจากไปหาเห็ดมาหาจีนูนพี่น้อง จีนูนตัวบักใหญ่เลย มีตัวหนึ่งตัวเดียว โอ้ยหูละขวยละโต ไอ้ขวยละโตพี่น้อง อยู่บนนอกหูนี่ หลายแต่หูบ่อยู่พี่น้องเอ้ย อยู่พี่น้องอยู่ โอ้ยกิน อุ้ยสอง อุ้ยสาม หมด ไอ้สามตัว ไอ้สามตัวพี่น้องควายนี่ ไปหาขวยใหม่อีกพี่น้อง เห็นบ่น้องพี่น้อง มองหกก็หกหก บ่เห็นจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สิบ่มีหัดที่นู่นเห็นบ่นี่ ที่นู่นไปใส่บ่ อุ้ยนี่เรียกพี่ อย่าเฝ้าเด้อ คือบ่เห็น บ่เห็นที่นู่นหรอพี่น้องเฝ้าเลยทีนี้ นะ ขุดไปก็อยู่ซื่อๆ บ่เฝ้าดอกพี่น้องได้อยู่ มีตัวเดียว ขวยละตัว
เขาคือบ่เห็น
พระลานหินบ่อยู่ทางใต้ น่ะไปแล้ว ขวยละโต ขวยละสี่หาโตมันก็ไข่อยู่เนาะ อืมหลายคักพี่น้องเอ้ย ได้บ่เนาะขวยนี่คือมีหินเนาะ หินก็หินหากไม้ก็หากไม้ ได้แล้วหนึ่งตัว ขวยละโต บ่มีสิแล้วแรงดอกพี่น้อง โอ้ย พูดปรับค่าหากใหม่ปรับ นี่จีนูนอันนี้บอกว่าแต่จีนูนใหญ่ โอ้จีนูนใหญ่อยู่ นี่สองตัว ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยไปหาอีก
เฮ้ยบ่ได้ว่าดอก
เป็นหยังล่ะข้าหางไม้ นี่ก็คือกันละนี่
เอ๊ะเอ๊ะหากไม่ยังถึงไงคะ
อืมได้แล้ว ได้ควายละโตเท่านั้นล่ะพี่น้อง มันบ่ได้ควายละหลายโตเลย ที่นู่นเขาควายละโต ขันควายละสองสามโตก็สิได้ไว้อยู่เนาะ ทำล่ะ นี่ตัวเดียว จำนี่ละพี่น้อง หากใครในแต่มันเป็นจีนูนใหญ่จีนูนแดงใหญ่
เมื่อยหา
เมื่อยหรอบ่
กินน้ำขาหมูก่อน
หาไปรู้ ได้แล้วหนึ่งตัวนี่ <laughs> ได้ไปหกขวยละตัว ได้ขวยละหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ยพอปนง่ายบ่ ไข่ขนาดนี้พี่น้องพูด ทองขาวจูนพูน ได้ละ ทองเหลืองอุ้ยหุย ที่นู่นไข่ มันน่ะตีแต่มันได้ขวยละโต โตละขวย ซับหรือบ่บานบ่ซับ กุน ไข่ไข่เลยที่นู่นนี่ ที่นู่นจังไดจังบ่สอนเนาะ ได้ถ้วยละโต
ควรละโตก็
ยุ่งหลายค่ะ ขวดขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขวดขึ้นมาแล้วก็หา คันหาบ่เห็นก็บ่ได้เพราะว่ามันขวยละโต
เป็นหลังเจ้าไงดี
พวกอย่างเขามันหลายปี เบิดละบ่ บ่มีพอสองตัวบ่ ไม่เจอจีนูน คือบ่เห็น โอ้ยเห็นอยู่ เห็นอยู่หนึ่งตัว ปาดหมด เดี๋ยวไปควายละโตเนี่ย ควายละบ่ได้หลายโตดอกพี่น้อง ยับของก่อนพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วพี่น้อง เมื่อสิให้เบิ่งกินนูนหลายปานไหน เทกินนูนก่อน กินนูนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เทใส่น้ำพี่น้องมันจะค่อยสิบ่ไหลโอ้บ่บินหนี เสียงพัดลมดังวุยๆอยู่คือเก่าน่ะพี่น้อง กินนู่นก็เทออกแล้วก็ได้ประมาณนี้ละพี่น้อง ได้ พอปนอยู่ดอกพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ